อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Yulgang นะครับผมจุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น สิ่งที่ควรรู้นะครับผมก่อนเล่นเกมนี้นะครับผมว่า มีอะไรบ้างนะครับผมเราจะต้องรู้ในส่วนไหนบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดเนี่ยนะครับ ที่มีมาเนี่ยนะครับทั้งหมดของเกมนี้เอาไว้ให้ใน description ข้างล่างด้วยนะครับหรืออาจจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์นั่นแหละ โอเคนะครับผม สำหรับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือกใหม่ มีคำถามเยอะมากหลายๆคนถามว่าสายฟรีเล่นได้ไหม ตอบได้เลยว่าสายฟรีเล่นได้ครับเอาตรงๆครับแต่ลำบาก นะครับผมเกมนี้นะครับผมมันจะต้อง มีบัตรในส่วนของการ เก็บของ ย่อยของ นะครับผมตั้งร้านขายของนะครับเออดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าถามว่าสายฟรีแบบไม่เติมอะไรเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นยากครับ เพราะว่าต่อให้คุณปล่อยบอททิ้งไว้ตอนกลางคืนอะไรเงี้ยของคุณจะตกเกลื่อนกลาดเต็มเลยครับเต็มพื้นเลยนะครับเออหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เติมบัตรเก็บของนะครับผมมันก็จะเป็นรูปแบบแบบว่าเดินไปแล้วก็ก้มหยิบก้มหยิบก้มหยิบทีละชิ้น นะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าตายยากครับผม ดังนั้นเนี่ยนะครับบัตรเติมเงินนะครับผมในส่วนของการเก็บ นะครับไม่พูดมันไม่ใช่บัตรเติมเงินมันเป็นบัตรเก็บของบัตรตั้งร้านนะครับผมต้องมี นะครับแน่นอนนะนะครับผมแล้วก็มันรวมถึงการย่อยของด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจำเป็นในการเล่นเกมนี้นะครับดังนั้นบอกเลยว่าถ้าสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณเล่นไม่ได้หรอกครับเออมันยากมันหงุดหงิดหัวใจซะเหลือเกินนะครับเออมันลำบากไปหมดทุกอย่างนะครับผมโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเติมได้ สองพัน บาท สามพัน บาทเออแล้วคุณเล่นเนี่ยนะครับคุณสามารถขึ้นได้ถึงอันดับหนึ่งอันดับสอง สามของเซิร์ฟเลยทีเดียวนะครับอ่ะลองดูนะครับจริงๆเนี่ย ตอนแรกอะผมมาอยู่ที่หนึ่งนะครับแต่ว่าณตอนนี้ดาบอะพอมันถึงห้าสิบห้าแล้วเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะมีในส่วนของ skill หมู่นะครับมันเลยแซงผมไปแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ยังเกาะกลุ่มอยู่เลเวลเดียวกันนะครับห้าเก้านะครับก็ เล่นได้ถึงระดับนี้เติมเงินขนาดนี้ก็สนุกดีนะครับเออ การเล่นเกมนี้เนี่ยสำหรับนักธนูเนี่ยบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่ายากแต่ผมพูดจริงๆว่าเท่าที่ลองมองดูแล้วมันเล่นง่ายนะครับมันหาจุดยืนจุดที่แบบว่ามอนตีไม่ถึงตีไม่ได้เนี่ยในเกมนี้มันสามารถเล่นได้เป็นปกติอยู่แล้วสำหรับ Yulgang นะครับถ้าเกิดว่านักธนูเนี่ยไปยืนชนกับมอนเนี่ยมีแต่ตายกับตายอยู่แล้วนะครับเกมนี้นะครับเท่าที่รู้ตอนนี้มีทั้งหมดห้าอาชีพนะครับก็มีนักธนูที่ผมเล่นนะครับมีหอกมีดาบมีหมอ นะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่งว่า อืมธนู หอก ดาบ แล้วก็ ธนูหอกดาบกระบี่ฮะ แล้วก็หมอครบห้าตัวนะครับเออเรียงผิดเรียงถูก <laughs> โอเคนะครับต่อไปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ status หลายๆคนก็งงว่ามันมีการอัพ status ไหมไม่มีนะครับผมแล้วก็สีของของเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเขียวสีฟ้านะครับผมสีทองนะครับแล้วก็อ๋อสีม่วงก่อนแล้วก็สีทองแล้วก็ไปสีแดงครับนี่คือการเรียงนะครับของ item ที่แบบว่า rare item ในเกมนี้นะครับผม แล้วก็มีระบบชุดแฟชั่นนะครับผมชุดแฟชั่นเนี่ยนะครับจะเป็นรูปแบบมี status ติดตัวนะครับผมนี่ลองดูได้เห็นไหม เนี่ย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 เห็นไหม เออแล้วก็วิธีการเลือกใส่เนี่ยเราสามารถใส่ skin ของตัวไหนก็ได้โดยการกดปุ่มนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกดปุ่มสีแดงเนี่ยมันก็จะใส่ skin อันนั้นทันทีแต่ความสามารถเนี่ยยังใช้ชุดขาวอยู่เห็นไหมเนี่ยใช้งานอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราติ๊กปุ่มนี้ก็แค่ใส่แฟชั่นของตัวนั้นนะครับแต่ว่าเราใช้ความสามารถของตัวนี้อ่าเข้าใจง่ายๆนะครับผมประมาณนี้ เหมือนกันนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นระบบคอลเลกชันซึ่งถ้าเกิดว่าคุณยิ่งมีเยอะๆมันก็ทำให้ความเก่งของคุณนะเพิ่มขึ้นนะครับเออแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ห่างชั้นอะไรขนาดนั้นมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับตามระดับไปเรื่อยๆครับเนี่ยตามที่เห็นนะครับใช้ค่าเสน่ห์ปัจจุบันของชุดเนี่ยชุดหนึ่งอาจจะมีค่าเสน่ห์สักสองสักสามถ้าคุณมีถึงห้าสิบก็ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออห้าเอ็ดประมาณนี้นะครับยศฉายาทำได้เหมือนกันกับแฟชั่นเลยครับสามารถใส่อันไหนก็ได้เปลี่ยน skin ถอด skin นะครับผมโอเคนะครับต่อมานะครับเกมนี้ครับคุณวิ่ง quest เลยครับ เอ่อวิ่ง quest เนี่ยนะครับวิ่งมายาวๆเลยครับวิ่ง quest หลักนะครับอย่างผมเนี่ยไปหยุดทำช่วงประมาณเลเวลห้าสิบผมก็ไปยืนมอนไปยืนฟาร์มตาม map แล้วนะครับผมเออก็เล่นตามปกตินะครับ แล้วก็เวลาเราจะทำ quest หลักเนี่ยถ้าแนะนำว่าถ้าทำหลายๆคนเนี่ยมันก็จะทำให้คุณอ่ะจบ quest เร็วขึ้นเพราะว่ามันนับในส่วนของเพื่อนด้วยเวลาเพื่อนตีมันก็นับให้ด้วยนะครับผมโอเค map นะครับผมแผนที่จะมีอยู่ด้วยกันประมาณสักสองรูปแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับข้างต้นจะมีแผนที่ธรรมดานะครับผมที่ใครหลายๆคนไปก็ได้นะครับแล้วก็มีแผนที่ซ่อนเร้นนะครับแผนที่ซ่อนเร้นเนี่ยนะครับผมมันจะต้องใช้ยศในการเข้าไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มียศนะครับผมคุณจะไม่สามารถเข้าได้นะครับผมอย่างเช่น standard ที่คุณควรจะเข้าได้เลยนะครับก็คือทะเลแดนใต้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มียศคุณจะไม่สามารถเข้าไปได้นะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่ายศไม่ถึงเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สามารถ warp ไปที่ตรงนั้นได้ นะครับยศคืออะไรครับยศคือตรงนี้นะครับนี่ นี่อันนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นยศที่เราอัพขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยมันก็มีผลนะครับทำให้เพิ่มทั้งพวก อี เอ็กซ์ พง อี เอ็กซ์ พี คุณสมบัติอะไรพวกนี้ถ้าเรายิ่งอัพยศเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราอ่ะเก่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จำไว้ครับทุกวันอย่าลืมมาแลกตรงนี้ด้วย ให้แลกอันล่างสุดนะครับผม เอออย่าไปแลกอันบนนะครับ ต้องแลกอันล่างจำไว้นะครับ ก็อันนี้เป็นระบบยศนะครับ แล้วก็จะมี item shop นะครับมากมายนะครับ ที่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องดึงรายวันนะครับ ผมก็จะบอกไว้ให้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับสองอันนี้ควรจะต้องดึงทุกวันนะครับผม เออ แล้วก็ ต่อไปก็อันที่สองนี้นะครับ นี่อันนี้ครับก็ต้องดึงทุกวันนะครับ ผมมันเป็นยาที่เอาไว้คูณนะครับ ผม <coughs> มันจะทำงานเนี่ยพวกค่าฝึกฝนเนี่ยมันจะคูณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับควรจะดึงไว้ทุกวันนะครับ มีตรงไหนอีกไหมเอ่ยส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่คุณแล้วนะครับ พวกยันกับพวกอะไรพวกนี้ก็ว่าคุณจะดึงหรือเปล่าในแต่ละวันเนี่ยหรือพวกใบตีบวกนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ส่วนบุคคล แต่ส่วนตัวผมเองผมไม่ได้ได้ดึงนะครับ ผม ต่อมาครับ เติมเงินตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเติมเงินครั้งแรกเนี่ยยังไม่ได้เติมนะครับ มันก็จะเป็นแพ็คที่แบบมีของแถมเยอะแยะอย่างนี้เลย อย่างเนี้ยตอนนี้ผมเติมไปตรงนี้แหละนะครับเออวันนี้ผมเพิ่งเติมเข้าไปนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยนะครับ ตอนที่ผมเล่นเนี่ยจนถึงวันนี้ตอน stream อ่ะก็เติมไปแค่ประมาณ สองพัน เองนะครับอันนี้ก็เติมเข้าไปเป็นประมาณ สามพัน นะครับ ประมาณนี้แหละอยู่ราวๆนี้นะครับ ก็เล่นได้สนุกแล้วนะครับเออไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็เล่นไปชิวๆสนุกสนานกับเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้ต่อมาครับเกมนี้มีระบบผลิตของด้วยนะครับ สายอาชีพเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ เอาง่ายๆเรารู้พื้นฐานไว้ก่อน มันจะมีให้การสร้างอาวุธนะครับ แล้วก็สร้างชุด แล้วก็สร้างประดับครับสามอย่างคุณก็เลือกเอานะครับ แนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอาง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมาก สร้างอาวุธกับสร้างชุดครับ เลือกเลยสองอย่างนี้ มันสามารถทำมาหากินได้เรื่อยๆด้วย มันสามารถเปิดร้านนะครับผม มันสามารถเปิดร้านที่เมืองแล้วให้คนอื่นเนี่ยมาใช้บริการร้านเราได้เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือเปิดร้านขายของนะครับเออเราอยู่ตรงไหนเราก็เช็คได้เห็นไหมเออเนี่ยว่ามีร้านขายอะไรบ้างในเมืองนะครับ เนี่ยหน้าต่อไปเป็นยังไงเนี่ยเห็นนะเนี่ยมีอะไรขายบ้าง ต่อไปในเรื่องของการผลิตใช่ไหมครับ เราก็กดแผงลอยขึ้นมาเหมือนเดิมครับ นี่ตรงนี้ครับ เราสามารถผลิตได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อตีขึ้นลูก อันนี้เป็นตัดเย็บใช่ไหมครับ แล้วก็ควบคุมก็เอาง่ายๆว่าอันนี้ตีชุดนะครับ แล้วก็ตีอาวุธใช่ไหมแล้วก็ตีประดับนะครับ ก็บางครั้งคุณอยากจะคราฟอะไรคุณก็เข้าไปนะครับ แต่จำไว้ว่าสมมุติว่าคุณต้องการจะเข้าไปคราฟเสื้อ บางร้านจะ craft ได้บางร้านจะ craft ไม่ได้คุณต้องดูดีๆนะครับตามไว้ว่าค่าความเหนื่อยของในร้านเนี่ยจะต้องมีนะครับสมมุติว่าคุณเข้าไปแม่งมันเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวมาให้ดูนี่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยค่าความเหนื่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณก็จะสงสัยว่าเอ้ยผมมีวัตถุดิบครบแล้วทำไมกดสร้างไม่ได้นะครับเพราะว่าค่าความเหนื่อยของร้านที่เขาตั้งไว้มันหมดแล้วคุณเลยไม่สามารถสร้างได้คุณจะต้องไปหาร้านที่มีค่าความเหนื่อยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยทับเจ็ดสิบสี่เนี่ยหมายความว่าอย่างเงี้ยคุณสร้างได้เลยสบายชิวๆนะครับเนี่ยคุณสามารถสร้างได้เลยนะครับแล้วก็ดูด้วยครับว่าการสร้างหนึ่งครั้งเขาคิดคุณเท่าไหร่อย่างเช่นอันนี้เขาคิดสตังรูเนี่ยพันห้านะครับต่อหนึ่งการสร้างนะครับบางคนก็จะคิดเป็นตำลึงนะครับแล้วแต่นะครับอย่างร้านเนี้ยคิดหนึ่งหยวนเห็นปะเนี่ยหนึ่งหยวนเป่าอ่ะเออก็คือเหรียญตำลึงนั่นแหละในการคราฟหนึ่งครั้งก็คิดหนึ่งหยวนเออก็แค่นั้นแหละหรือว่าเพชรที่ใช้ในเกมนี้แหละเป็นเพชรที่เติมเนี่ยเห็นปะค่าความเหนื่อยหมดแล้วดังนั้นเนี่ยหมายความว่าพวกเนี้ยเราสามารถตั้งเอาไว้เนี่ยมันก็หาเงินได้นะครับฟาร์มเงินได้ทุกวันนะครับเนี่ยอย่างร้านเนี้ยมีร้อยห้าสิบเห็นไหมเออคนอื่นมา craft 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 คุณก็ได้เงินไปเนี่ยเนี่ย craft ครั้งละสองหยวนเอ่อสิบครั้งก็ยี่สิบหยวนแล้วนะครับผมร้อยครั้งก็สองร้อยหยวนง่ายๆนะครับผมอ่าระบบตั้งร้านระยะไกลซื้อของระยะไกลมีครบนะครับแล้วก็ระบบย่อยนะครับผมระบบย่อยก็มีนะครับระบบย่อยเนี่ยนะครับผมอันนี้เนี่ยเดี๋ยวไว้สร้างคลิปแยกให้แล้วกันนะครับมันสามารถตั้งได้นะครับเราจะต้องการจะย่อยอุปกรณ์สีอะไรบ้างเกรดไหนบ้างระดับไหนบ้างผมก็จะเลื่อนให้ดูก่อนแล้วกันว่าที่ผมตั้งไว้ประมาณไหนอันนี้จะเป็นย่อยหินนะครับผมนี่แล้วก็ตรงย่อยหินเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะตั้งเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าอาชีพเราเนี่ยเราจะใช้หินอะไรบ้างยังไงนะครับผมเออแต่อย่างของผมเนี่ยเนี่ยผมจะใช้แค่หลักๆเลยนะก็คือโจมตีกังฟูนะครับแล้วก็ป้องกันกังฟูกับป้องกันนะครับผมแค่นี้เลยที่เหลือผมไม่สนป้องกันเนี่ยนะครับออฟป้องกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไว้ฟาร์มมอนนะครับหรือ พี วี อี แต่ว่าป้องกันกังฟูเนี่ยนะครับก็คือเอาง่ายๆว่ากัน skill แล้วกันอ่าเอาไว้กันคนนั่นแหละก็คือเวลาคนจะใช้ skill ตลอดนะครับในการเล่นเกมนี้ส่วนโจมตีกังฟูก็คือการโจมตีด้วย skill นะครับและธนูโจมตี skill ตลอดอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้โจมตีเนี่ยจะเป็นการเพิ่มการโจมตีแค่ยิงธรรมดาเท่านั้นนะครับผมดังนั้นนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับนี่คือการย่อยหินนะครับอันนี้คือการย่อยคุณต้องแบ่งให้ดีนะครับต่อไปอันนี้เนี่ยคือการขายของอัตโนมัตินะครับผมเนี่ยที่มันขึ้นขึ้นมาเนี่ยผมติ๊กอัตโนมัติเอาไว้ก็คือกดตรงนี้ครับกระเป๋านะครับแล้วก็วิธีการตั้งนะครับก็คือตรงขายด่วนครับนี่อันนี้คือวิธีการตั้งเบื้องต้นนะครับที่ผมได้ตั้งเอาไว้ของผมเองนะครับก็คือผมย่อยหมดเลยนะครับผมแล้วก็ติ๊กตามนี้นะครับแล้วก็ระดับเลเวลให้เรากดตรงนี้ครับนี่เห็นปะดูการตั้งค่าเนี่ยดูการคัดเลือกระดับนะครับผมก็ย่อยจนถึงระดับนี้เลยเพราะว่าสีม่วงผมไม่สนใจเลยก็คือสั่งย่อยทิ้งหมดแล้วก็ เอ่อสั่งขายหมดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับผมยังไงก็ตามนี้ แล้วก็นี่เป็นของระดับสีทอง สีแดงอะไรเงี้ยเราก็เก็บไว้นะครับผม แล้วก็ยามียันวิธีการซื้ออาหารสัตว์เลี้ยง auto ซื้อยา auto ซื้อโสมก็คือ mana auto มีการโจมตี auto นะครับ มีเกิด auto ทุกอย่างเลยครับ มันมีขึ้นอยู่ในเกมนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะบอกให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ วิธีการตั้งนะครับผมเออวิธีการตั้งการโจมตี วิธีการตั้งให้การกินอาหารเนี่ย อันนี้วิธีการตั้ง skill ใช่ไหมอันนี้คือ skill buff เอออันนี้คือ skill โจมตีนะครับผม แล้วก็อันนี้คือ <coughs> ซื้อลูกธนูอัตโนมัติ อย่างผมเป็นนักธนูใช่ไหมอันนี้ก็เนี่ยใช้พวกให้อาหารสัตว์ทุกๆเท่าไหร่ยังไงนะครับผมเออมันมีให้ตั้งหมดทุกอย่างเลย เราสามารถตั้งได้ฟื้นคืนชีพเมื่อตายกี่วิแล้วค่อยเกิด นะครับผมโจมตีอัตโนมัติเห็นไหมครับตื่นขึ้นมาแล้วก็โจมตีอัตโนมัติเลยนะครับ มันก็มีถึงตายแล้วก็ให้เกิดมาด้วยนะครับ ปรับภาพก็แล้วแต่คุณชอบเลยนะครับอ่านักธนูก็ประมาณนี้ในการเล่นเนี่ยบอกเลยว่านักธนูเล่นง่ายครับไม่ต้องไปฟังที่เขาพูดว่าเล่นยากมากนะครับ มันสามารถยืนบนโขดหินยิงได้ ยืนหลบข้างต้นไม้ยิงได้ จากจำนวน monster เป็นสิบสิบตัวอาจจะย่อยให้เหลือตัวเดียวนะครับผมอาจจะยืนบนโขดหิน monster ตีไม่ได้ก็ได้ แต่เราต้องหาเหลี่ยมยืนดีๆนะครับผมเออเท่านั้นแหละนะครับไม่ยากนะครับ แล้วก็มี ในส่วนของระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับถ้าถ้าใครเป็นแบบว่าสายแบบไม่ได้เติมอะไรมากเติมเติมแบบเออเติมน้อยแล้วกันเนี่ยคุณใช้เลยอินซีปกติ แต่ถ้าใครมีกำลังก็ทำตัวนี้ แต่ผมว่าจริงๆอาจจะทำตัวนี้ แต่แม่งดันพลาดเพราะว่า น้องแม่งดันบอกว่าตอนแรกไอ้ตัวเนี้ยใช้เม็ดม่วงในการอัพผมก็เลยงง เออจริงๆอะผมอยากอยากทำตัวนี้นะเออแต่ผมพลาดไปแล้วก็ช่างมันนะครับ ก็ตามนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวตีหมู่เนี่ยแนะนำให้ทำตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวตีเดี่ยวนะครับ แต่ว่าตีแรงนะครับ ตีเดี่ยวแต่แรงบอกเลยว่าแรง นกผมนี่ตีทีพันสี่อ่ะเออเวลาตีพวกติด buff ติดคีทีเดียวเนี่ยพันสี่นะครับผม เออ ก็ น่าจะโดยรวมก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ แล้วก็มีพวกระบบการรวม rune อะไรพวกนี้พวก ฟังก์ชันต่างๆนะครับยังไงเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆทำคลิปออกมาให้แล้วกันนะครับ แล้วก็พวกแพ็คเด้งเนี่ยนะครับแพ็คที่ควรจะซื้อเลยก็คือ สี่หนึ่งเก้า เล่นได้ยาวๆเลยนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาหน้าจอคุณเองเลยครับ มันเป็นแพ็ค starter เลยครับ สี่หนึ่งเก้า ซื้ออันล่างสุดได้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือแพ็คเริ่มต้นเลยครับธนูเลเวลหนึ่งชุดเลเวลหนึ่งบวกห้ามาให้แล้วอ่ะนั่นแหละคุณเล่นได้ยาวๆเลยครับเออไม่อยากจะเติมอะไรก็แค่นั้นที่เหลือก็จะต้องมีในส่วนของพวกบัตรพวกนี้นะครับเนี่ยพวกบัตรเก็บของบัตรตั้งร้าน บัตรเก็บอัตโนมัติ บัตรย่อยอัตโนมัติเนี่ยแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ยาลูกกรเนี่ยถามมันเยอะนะครับ ว่าทำไมกดสองแบบได้ ยาลูกกรจะมีสองแบบนะครับเออรับว่ารับรู้ไว้ก่อน มันจะมีอันนึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกอันนึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันสามารถกดคู่กันได้ แต่ถ้าเอาสามสิบ สามสิบมากดคู่กันไม่ได้นะครับผมมันแยกกันนะครับก็คือไม่สามารถกดคู่กันได้นะครับแล้วก็มักจะถามอีกว่ายา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หาจากไหนส่วนใหญ่จะมาจากแพ็คพวกสามสิบบาทห้าสิบบาทที่มันเด้งมาทุกวันนะครับแล้วเราจะแถมพวกตำลึงอะไรมาให้ด้วยนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับเออ แล้วแต่ความชอบนะครับว่า คุณเล่นแล้วสนุกไหมเห็นแล้วรู้สึกยังไงแต่บอกเลยว่าภาพสวยนะครับ ภาพมันก็สวยดีเนี่ยอย่างชุดแฟชั่นเนี่ยเออถ้าผมออกมายืนให้ดูดีๆเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงตรงหญ้าตรงอะไรนี่ก็ดูสวยมากนะครับผมตัวละครก็โอเคนะครับก็เกมยุค เก้าสิบ ครับทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับส่วนผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ สามสิบสามนะครับผมง่ายๆเลยนะครับดังนั้นก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวรายละเอียดปลีกย่อยผมจะทำคลิปเอาไว้ให้ในช่องแล้วกันนะครับยังไงก็ฝาก NgorCH Channel ด้วยแล้วก็อย่าลืมครับสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมต้องจอนชาวไร่เท่านั้นนะครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ